สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำยำขนมจีนแบบอร่อยๆแล้วก็ทำง่ายประหยัดเวลานะคะวันนี้เราจะยำขนมจีนใส่หมูยออุบลนะคะหมูยออุบลเนื้อแน่นๆแป้งน้อยๆนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะ หั่นชิ้นใหญ่ๆนะคะจะได้อร่อย เนี่ยค่ะดู เนื้อแน่นๆเลยนะคะหอมนะคะ เอาไปต้มก๋วยจั๊บก็อร่อยนะคะเอามายำทำยำก็อร่อย ถ้าจะให้ดีนะคะถ้าใครมี เนื้อปลาทูก็แกะใส่ไปด้วยนะคะทอดกรอบๆแล้วก็แกะใส่ไปด้วยก็จะ เพิ่มรสชาติขึ้นมาอีกนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าทั้งอร่อยทั้งได้คุณค่าทางอาหารด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็หั่นหมูยอกันนะคะ วันนี้พิเศษนะคะได้ถั่วฝักยาว ที่ ปลอดสารพิษนะคะเขาปลูกเองนะคะถั่วฝักยาวบ้านๆนะคะ เป็นถั่วที่กรอบแล้วก็ เขาเรียกว่ามีเนื้อที่ไม่แข็งเหมือนถั่วตลาดนะคะ เวลาเรากินเนี่ยจะรู้สึกว่ามันหวานมันอร่อยหวานแบบธรรมชาตินะคะ มาค่ะตอนนี้เราจะมาทำน้ำยำกันนะคะ สำหรับน้ำยำของเราวันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะทั้งง่ายแล้วก็ทั้งประหยัดเวลานะคะ น้ำยำของเราวันนี้เราจะใช้น้ำยำอเนกประสงค์ที่เราคิดสูตรขึ้นมาเองเราทำขึ้นมาเองนะคะแต่รับรองว่าอร่อยมากๆเลย เพียงแค่เราเทน้ำยำอเนกประสงค์ของเรานะคะลงไป1กระบวย ถ้าใครอยากรู้ว่าสูตรน้ำยำอเนกประสงค์ของเราทำยังไงนะคะให้ไป หาดูคลิปเก่าๆได้นะคะพอดีก็ทำไว้ให้ดูแล้วนะคะ อันนี้ก็ใส่น้ำยำลงไป1กระบวยแล้วเราก็ตามด้วยชูรสแล้วก็ตามด้วยพริกป่นที่เรา ทำเองนะคะ หอมมากๆเลยนะคะพริกป่นวัตถุดิบจะต้องสดและใหม่นะคะ แล้วอาหารของเราก็จะ รสชาติดีนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของคนทำกับข้าวนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะเพราะว่าน้ำยำของเรานี่ทำเผื่อว่าใครจะปรุงเพิ่มนะคะ เค็มมากเค็มน้อยก็แล้วแต่ว่าใครชอบนะคะก็สามารถที่จะเติมน้ำปลาลงไปได้เลยเนี่ยค่ะน้ำยำของเราวันนี้เราทำแบบฉ่ำๆทำเยอะนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าขนมจีนเนี่ยเวลาที่เราใส่ลงไปนะคะมันจะไปดูดเอาน้ำยำของเรานี่หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำเผื่อนะคะทำแบบฉ่ำๆไว้เลยนะคะเส้นขนมจีนจะได้ไม่จับกันเส้นขนมจีนก็จะลื่นๆนะคะ และพิเศษมากๆวันนี้นะคะขนมจีนของเราเส้นเหนียวนุ่มเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะเจ้านี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆนะคะ อันนี้ไม่ได้ <laughs> โฆษณาให้เขานะคะมันอร่อยจริงๆเนาะกินทีไรก็คิดถึงบ้านนะคะเนี่ยค่ะเราก็ใส่ขนมจีนลงไปเลยนะคะขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มเส้นยาวๆของเราใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็คนๆให้เข้ากันนะคะ พอคนให้เข้ากันเสร็จแล้วดูสีสันโอ้โหน้ำยำฉ่ำๆน้ำลายไหลนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปแล้วก็ใส่ หมูยอที่เราหั่นเตรียมเอาไว้นะคะใส่ลงไปเลยนะคะทุกคนเนี่ยใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะเมนูนี้เหมาะสำหรับทุกเทศกาลนะคะ เทศกาลรวมญาติไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์นะคะทำถาดใหญ่ๆแล้วก็กินด้วยกันนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าคลิปหน้า อยากจะให้ทำเมนูอะไรให้ดูนะคะอย่าลืมมาคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะมาคุยกันได้นะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มากินยำขนมจีนด้วยกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ